จะพาท่านผู้ชมไปติดตามแผนพัฒนาโครงการที่จะเกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเป็นการปรับเปลี่ยนในการพัฒนาในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาให้ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน โดยประชาคมคนหาดใหญ่เพื่อการพัฒนาครั้งที่ 3 เรื่องการพัฒนาเมืองนะครับในย่านถนนเพชรเกษม เพื่อให้ถนนสายนี้สามารถที่จะตอบโจทย์ความเป็นเมืองน่าอยู่น่าเที่ยวน่าลงทุนของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา มีรายละเอียดยังไงไปติดตามครับ เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2565 พลตำรวจโทสาครทองมุนี นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ เป็นประธานในพิธี เปิดงานประชุมประชาคมคนหาดใหญ่ เพื่อการพัฒนาครั้งที่ 3 โดยมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ตัวแทนภาคเอกชน และประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมประชาคมในครั้งนี้ ณ โรงแรมบุรีศรีภูคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ ซึ่งเป็นในนโยบายการพัฒนาเมืองหาดใหญ่ครับ ที่จะมีการยกระดับการพัฒนาถนนต้นแบบเพื่อการพัฒนาเมือง โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ถนนสายนี้สามารถตอบโจทย์ความเป็นเมืองน่าอยู่ น่าเที่ยว น่าลงทุนครับ ซึ่งเทศบาลนครหาดใหญ่ได้มีการคัดเลือกถนนสายเพชรเกษม ตั้งแต่แยกโรงแรม VL ถึง 3 แยกคอหง มาทำการพัฒนาเป็นถนนน่าเดิน น่าเที่ยว น่าเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก เมื่อมาเยือนหาดใหญ่ ด้วยเหตุผล 3 ประการก็คือ ถนนสายนี้เป็นถนนที่เป็นประวัติศาสตร์ การพัฒนาถนนของประเทศไทย ในระยะเริ่มแรกของการพัฒนาระบบถนนของประเทศไทยครั้งสำคัญ ที่มีการดำเนินการก่อสร้างระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานของประเทศในหลาย ๆ พื้นที่ของประเทศ หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยในปี 2493 สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามครับ ประเทศไทยก็จะมีเส้นทางถนนทั่วประเทศ ที่สามารถสัญจรข้ามพื้นที่จังหวัดได้ประมาณ 6,470 กิโลเมตร หนึ่งในนั้นก็คือเส้นทางถนนที่ได้มีการตัดจากกรุงเทพลงมาภาคใต้ และมาสิ้นสุดที่จังหวัดสงขลา ความยาว 1,310 กิโลเมตร และมีการตั้งชื่อถนนเพื่อเป็นเกียรติกับหลวงเพชรเกษม วิถีสวัสดิ์หรือว่าแถมเพชรเกษมครับ อธิบดีกรมทางหลวงคนที่ 7 พร้อมให้มีการเรียกชื่อถนนว่าถนนเพชรเกษม เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2593 ต่อมาครับ ได้มีการเปลี่ยนนะครับ ขออภัยนะครับคือตั้งแต่ในช่วงที่มีการพัฒนาเนี่ยนะครับก็มีการเปลี่ยนชื่อถนนมาตั้งแต่ปี 2493 ครับท่านผู้ชมตรงกับวันที่ 10 ธันวาคม แล้วต่อมาได้มีการเปลี่ยนเพื่อให้จำและเขียนได้ง่ายขึ้นนะครับว่าถนนเพชรเกษมเพราะโดยปกติในปี 2493 คำว่าเพชรเนี่ยนะครับก็จะมีไม้ไต่คู้ข้างบนแล้วก็ตัดไม้ไต่คู้ออกเขียนให้ง่ายแล้วก็จำไม่ได้นะครับก็เป็นเพชรเนี่ยนะครับเพชรเกษมโดยตัดสระไม้ไต่คู้และก็ตัวการันในคำว่าเพชรออกไปด้วยเหตุผลนี้ถนนเพชรเกษมในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จึงเป็นเส้นทางถนนที่อยู่คู่กับหาดใหญ่มาอย่างยาวนานและเส้นทางที่ได้หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของอำเภอและจังหวัดเป็นที่ตั้งของหน่วยงานราชการสถานศึกษาและสถานประกอบการอย่างมากมายจึงเป็นเส้นทางลำดับต้นในเชิงนโยบายที่ผู้บริหารเทศบาลนครหาดใหญ่ได้มีการหยิบยกคัดเลือกมาเป็นถนนนำร่องในการพัฒนาเมืองครับ แล้วบนเส้นทางถนนเพชรเกษมก็จะเป็นที่ตั้งของตำนานเล่าขานเมืองหาดใหญ่ ที่คนที่มีอายุมากกว่า 65 ปีขึ้นไป จะต้องจำได้นะครับว่าในหาดใหญ่จะมีตำนานของสถานที่ที่มีความผูกพันกับคนหาดใหญ่ทั้งคนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลานักท่องเที่ยวที่ได้มาเยือนหาดใหญ่ทุกคนเนี่ยนะครับก็จะมีภาพฝังแล้วก็จำกับอดีตของสถานที่แห่งนี้ แล้วต้องชมเชยผู้ที่เกี่ยวข้องที่ผ่านมาที่ได้มีการสร้างถนนแห่งนี้ขึ้นมาและได้ร่วมกันอนุรักษ์ฟื้นฟูทำให้ดีขึ้นโดยไม่มีการรื้อทำลายสร้างใหม่แบบที่เห็นในจังหวัดอื่นๆสิ่งที่ได้กล่าวถึงและก็อยู่ในแผนงานที่ทางเทศบาลจะทำการปรับปรุงคู่ขนานกับการดำเนินการยกระดับถนนเพชรเกษมก็คือ ที่แรกเลยนะครับ วงเวียนน้ำพุครับเป็นที่ที่มีการก่อสร้างเป็นลำดับต้นๆของประเทศไทยตามนโยบายของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรีหลังจากนั้นท่านก็ได้เดินทางไปต่างประเทศและก็พบว่าในต่างประเทศมีการสร้างวงเวียนน้ำพุไว้ตามจัตุรัสเมืองและให้มีการขยายไปสร้างในจังหวัดต่างๆที่สำคัญ หนึ่งในนั้นก็คือหาดใหญ่ครับเริ่มสร้างในปี 2500 วงเวียนน้ำพุแห่งนี้จึงมีคุณค่ากับคนหาดใหญ่และเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันกันเลยทีเดียวครับ อีกที่หนึ่งครับใกล้กันหอนาฬิกาเนี่ยนะครับก็เป็นการก่อสร้างที่เป็นผลมาจากนโยบายอดีตนายกเทศมนตรีเมืองหาดใหญ่นายกี่จิรนคร ที่ได้มีการเริ่มสร้างตลาดสดหาดใหญ่ในปี 2497 และเพื่อเป็นการเตรียมการเปิดตลาดสดในปี 2500 ในสมัยนั้นนะครับ จึงได้มีการก่อสร้างหอนาฬิกาขึ้นมาเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่หลวงพิธานอำนวยกิจ บริษัทพิธานพาณิชย์นะครับ และเพื่อเป็นการสร้างจุดเด่นที่เป็นหมุดหมายสำคัญของตลาดสดหาดใหญ่ ในการเป็นจุดนัดพบและชุมทางของระบบการขนส่งสาธารณะในสมัยนั้น หอนาฬิกาแห่งนี้จึงมีความสำคัญและมีความผูกพันกับคนในวงตระกูลของหลวงพิธานอำนวยกิจ ตลอดจนถึงทุกคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ ตั้งแต่ วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับก็หลายปีแล้วนะครับ ผมก็ยังทันนะแต่ยังอายุไม่ถึง 65 ปีนะครับ ยังทันหน้าหอนาฬิกาอยู่ครับท่านผู้ชมหลายท่านที่อยู่ในหาดใหญ่ก็คงเคยเห็นความคลาสสิกความเป็นเมืองหาดใหญ่โดยเฉพาะ สัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือหอนาฬิกานั่นเองนะครับ ส่วนเส้นทางเพชรเกษมที่จะมีการยกระดับการพัฒนาในครั้งนี้จะเป็นเส้นทางที่จะนำไปสู่การเดินทางไปเชื่อมกับย่านการพัฒนาถนนสุประสานรังสรรค์ที่ได้มีการจัดทำประชาคมไปแล้วนะครับในครั้งที่แล้วที่จะมีการพัฒนาเป็นย่านวัฒนธรรมคนเมือง ตั้งแต่ตลาดกิมหยงไปจนถึงสวนหย่อมเสียงตึงครับ แนวคิดในการพัฒนาเมืองในรูปของการสร้างย่านพื้นที่ โดยการวางโครงข่ายให้เกิดการเชื่อมโยงของย่านทั้งสองจุด ก็จะส่งผลกระทบโดยตรงกับการเสริมสร้างศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจของพื้นที่หาดใหญ่ ที่เน้นการพัฒนาย่านเมืองไปสู่การสร้างเป้าหมายในเชิงเศรษฐกิจ ให้เป็นย่านที่เป็นการตอบสนองต่อการสร้างกิจกรรมเดินเที่ยวเดินช็อปแล้วก็เดินกินครับ เพื่อให้การพัฒนาเมืองตามแนวคิดที่ได้มีการกล่าวไว้ข้างต้น ได้มีการนำไปสู่การปฏิบัติ และสามารถดำเนินการให้เสร็จภายในปี 2566 ก็คือปีหน้าเนี่ยนะครับ จึงได้มีการว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษา ได้มีการสำรวจออกแบบ รวมทั้งได้ให้ทีมสถาปนิกของเทศบาลนครหาดใหญ่ ไปศึกษารูปแบบการพัฒนาเมืองที่ประเทศสิงคโปร์มาประกอบแนวคิดในการออกแบบถนนเพชรเกษม ในการทำประชาคมในครั้งนี้ จึงได้มีโครงการที่จะขอความเห็นรวม 3 เรื่องด้วยกันครับ เรื่องแรกครับ เรื่องที่ 1 เป็นโครงการจ้างออกแบบปรับปรุงภูมิทัศน์ลานจัตุรัสนครหาดใหญ่ก็คือบริเวณหน้าหอนาฬิกาหาดใหญ่นะครับ โดยนายเขมวิทย์แก้วชนครามครับ เรื่องที่ 2 ครับ โครงการออกแบบปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณวงเวียนน้ำพุโดยบริษัท Building Inspection และเรื่องที่ 3 เป็นโครงการปรับปรุงผิวจราจรแบบแอสฟัลต์นะครับคอนกรีต และมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนเพชรเกษม ซึ่งเริ่มตั้งแต่โรงแรม VL จนถึง 3 แยกคอหง โดยทีมงานสถาปนิกสำนักช่างเทศบาลนครหาดใหญ่ โดย 2 เรื่องแรก เรื่องหอนาฬิกาและวงเวียนน้ำพุทางเทศบาลนครหาดใหญ่ จะไม่มีนโยบายหรือโครงการของเดิมทิ้ง เพราะมันมีคุณค่านะครับที่อยู่คู่ควรเมืองหาดใหญ่ แต่จะเน้นในเรื่องการปรับปรุงให้ดีขึ้นจากเดิมที่มีอยู่ จะเน้นในเรื่องของการเพิ่มพื้นที่สีเขียว และพื้นที่การใช้ประโยชน์ รวมทั้งการใช้แสงสีเสียง สร้างสีสันและเสน่ห์ให้เป็นแลนด์มาร์คที่สร้างสรรค์ขึ้นใหม่ ในย่านใจกลางเมือง บนถนนเพชรเกษม และเป็นการต้อนรับในการเดินทางเข้าสู่ย่านเศรษฐกิจของเมืองหาดใหญ่นะครับ ฟังดูแล้วมีความสุขสุดๆเลยครับท่านผู้ชมครับ สำหรับการปรับปรุงถนนเพชรเกษม จะเริ่มจากแยกโรงแรม VL ก่อนครับ โดยมีรูปแบบที่ได้ไปดูมาจากประเทศสิงคโปร์ แล้วก็จะมีการลดเกาะกลางถนนให้เล็กลง และอยู่ในระดับเดียวกัน เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ผิวจราจร เพื่อการเดินที่มีการออกแบบให้เป็น Universal Design สำหรับคนทุกช่วงวัย แล้วก็จะมีพื้นที่จอดรถ มีการปรับภูมิทัศน์ให้ดูสวยงามครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลในระยะเวลาที่พูดถึงเนี่ยนะครับ ในปี 2566 หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าฝากความสวยสดงดงาม ฝากความเป็นมาตรฐานมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ไว้ให้กับทางเทศบาลนครหาดใหญ่ และผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับว่าเศรษฐกิจหาดใหญ่ โดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับ ถ้าเราเห็นวันหยุดสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดใด ๆ ก็แล้วแต่ แม้กระทั่งวันธรรมดา ตามถนนคนเดิน สาย 1 สาย 2 สาย 3 ย่านตลาดกิมหยง ตลาดสดพลาซ่านะครับกอหนูกอแมวนะครับ สถานที่ชายหาดชลาทัศน์แหลมสมิลาสงขลาคลาคล่ำนะครับ รวมไปถึงสถานประกอบการต่างๆ มีนักท่องเที่ยวนะครับ ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดใกล้เคียง นักท่องเที่ยวมาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย เยอะแยะมากมาย เราคนใต้ เราคนหาดใหญ่ คนจังหวัดสงขลา ตอนนี้เริ่มนะครับ ปรับตัวเข้าใจเหตุการณ์บริบทต่างๆ แล้วที่สำคัญครับ มีความสุขมากๆในขณะนี้นะครับ